สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ปากน้ำเกรียงไกรนะคะ วันนี้น้องติ๊กมีรถเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เลยค่ะ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะคะ ตัวสูงนะคะ คันนี้นะเป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ใหม่มากๆเลยนะคะ คันนี้ถ้าใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงเลยนะคะ บอกเลยมาดูรถกันดีกว่าว่าสวยขนาดไหนนะคะ จะบอกว่าอันเนี้ยสีเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บสีเลยนะคะ สีเดิมๆมากๆเลยนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า รถแค่ ใช้แค่ประมาณเท่าไหร่ปีนิดๆเองนะคะ ปีนิดไม่ถึงปีด้วยประมาณครึ่งปีเองนะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สวยมากๆในเริ่มจากแม็กก่อนเลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ แม็กก็คือเป็นของ Mazda เลยนะคะ แม็ก Mazda เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า ดอกยางนี่แบบแน่นๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ คันนี้มาดูภายในกันดีกว่า เปิดแคปได้นะ กว้างมากๆ ใหม่มากๆค่ะพี่ๆค่ะมาดูด้านในเดี๋ยวน้องติ๊กขึ้นนั่งให้ดูนะโอ้โหเนี่ย ผู้หญิงขับเท่มากๆเลยนะคะ ผู้หญิงขับรถตัวสูงเนี่ยเท่มากๆ ผู้ชายก็ขับดีเลยนะคะ ผู้หญิงผู้ชายขับได้ทั้งนั้นนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ยิ่งผู้หญิงขับนี้นะ จะบอกว่าเท่มากๆเลยนะคะ ได้รถมาสด้านะคะ ตัวใหม่ปี สองพันสิบเก้า นี่ค่ะ แผงประตูสวยๆเลยนะคะ แผงประตูสวยๆ มาดูหน้าหน้าปัดกันดีกว่านี่มาสด้านะคะ มีแอร์แบ็กนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งครบเลยนะคะ วิทยุค่ะเดิมๆเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงาน จะบอกว่าคันนี้ไม่แค่ สองหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ วิ่งน้อยมากๆค่ะ ได้คันนี้ไปรับรองคุ้มสุดๆเลยค่ะ คุ้มมากๆ อันนี้เป็นหกเกียร์นะคะ เป็นหกเกียร์แล้วนะคะ มาสด้าตัวใหม่นะคันนี้เป็นตัว Hi-Lacer นะ ตัวสูงดูแผงประตูซะก่อนจ้ะเอ้ยพูดผิดค่ะ ไม่ใช่แผงประตูไอ้นี่ที่บังแดด <laughs> ที่บังแดดนะคะ นี่ยังไม่แกะถุงพลาสติกออกเลยนะคะ ยังไม่แกะถุงพลาสติกออกเลยนะ เพราะฉะนั้นรับรองความใหม่แน่นอน ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงเลยจ้ะบอกเลย แล้วคันนี้นะคะ สีเดิมๆทั้งคันค่ะ ทั้งคันเลยนะคะ นี่แคปก็กว้างมากๆเลยนะคะ แคปกว้างมากๆ เปิดแคปได้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สวยมากๆเลยนะคะคันนี้ ใครได้คันนี้ไปนะคะ รับรองคุ้มสุดๆเลยค่ะ นี่ Hi-Lacer นะคะ เป็นตัวสูงนะ บี ที ห้าสิบ Pro ทะเบียน ห้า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  ทะเบียนสวยด้วยนะคะ ตองห้านะคะ ตองห้า ตองห้าไปเลยนะคะ คันนี้ สวยงามตามท้องเรื่องสีเดิมๆค่ะ บอกเลยว่าคันนี้ยังไม่ได้เก็บสีนะคะ ยังไม่ได้เก็บสีแต่ก็เดี๋ยวจะขัดให้อีกทีนึงเนาะ ขัดก่อน ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจลองเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะคะ ลองเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะคันนี้อ่ะเรามาดูโปรโมชั่นกันดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างในดีกว่าเนาะนี่กว้างมากๆเลยค่ะแคบนั่งได้หลายคนมากๆนั่งได้อีกหนึ่งสองสามสี่คนเลยนะคะคันนี้บรรทุกไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ แล้วก็ขนของได้ด้วยเนาะยิ่งใกล้จะปีใหม่แล้วด้วยนะ ใครยังไม่มีรถกลับบ้านช่วงปีใหม่นี้นะคะต้องมาที่นี่เลยนะคะ ปากน้ำเกรียงไกรนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดนะที่สนใจคันนี้นะโทรหาน้องติ๊กได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ลืมบอกราคาคันนี้ราคาแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้าคะก็คือมีโปรช่วยจ่ายค่างวดนะคะ เดือนละ สองพัน ให้ หก งวดนะคะ ให้ หก งวดเลย หรือถ้าไม่เอาโปรช่วยค่างวด ลูกค้าอยากเหลือเงินกลับบ้านก็แจ้งได้เลยนะคะ สามารถเหลือเงินกลับบ้านได้สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ ลูกค้าฟรีประกันฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะคะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพนะคะ ก็วันนี้น้องติ๊กไปแล้วนะคะ ก็มาแนะนำรถเข้าใหม่กันเนาะเดี๋ยวจะมีรถเข้ามาเรื่อยๆอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องติ๊กด้วยนะคะ วันนี้น้องติ๊กไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย